สวัสดีค่ะ ช่วงเข้าครัวกับป้าเล็กเมนูวันนี้มาทำขาหมูพะโล้กันนะคะ ขาหมูพะโล้ในแบบฉบับของป้าเล็กไม่เหมือนใครค่ะ ตุ๋นเปื่อยง่ายนะคะ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆค่ะ วิธีทำนะคะ กระเทียม รากผักชี พริกไทยดำค่ะ ผัดจนหอมก่อนนะคะ เสร็จแล้วนำขาหมูที่เราล้างทำความสะอาดนะคะ แล้ว ก็เอาลงไปผัดค่ะ ผัดจนขาหมูของเรารัดตัวนะคะ ปรุงรสชาติด้วยซอสหอยนางรมค่ะ ซอสฝาเขียวนะคะ ใครมีซีอิ๊วขาวใส่ด้วยก็ได้ค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วดำหวานค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ วันนี้ป้าเล็กใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ ถ้าใส่น้ำตาลปี๊บก็จะเพิ่มความหอมค่ะทุกคน ปรุงรสชาติด้วยผงปรุงรสนะคะ รสดีค่ะ สองช้อนนะคะ ขาหมูหนึ่งขานะคะทุกคน กิโลกว่าๆค่ะ เราก็จะผัดนะคะ ผัดให้เครื่องของเขาหอมนะคะ แล้วก็ปิดฝานะคะทุกคน ทำวิธีนี้นะคะ ขาหมูของเราอันนี้จะเป็น เห็ดหอมแช่น้ำไว้นะคะ ทำวิธีนี้จะทำให้ขาหมูของเราตุ๋นเปื่อยเร็วนะคะ แล้วก็ ขาหมูของเรานะคะ จะมีกลิ่นหอม แล้วก็เวลากินนะคะ จะอร่อยค่ะ เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ ปิดฝาไว้ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำมาใส่หม้อน้ำซุปนะคะ ในหม้อจะมีแค่เกลือเท่านั้นนะคะ ที่ปรุงไว้ ยังไม่ได้ปรุงแบบอย่างอื่นนะคะ นำขาหมูที่เราผัดแล้วก็อบไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ลงมาใส่ในหม้อ ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าขาตั้งกล้องป้าเล็กหักค่ะ ยังมาไม่ถึงนะคะ สั่งไปแล้ว แล้วก็ปรุงรสนะคะ ด้วยซีอิ๊วดำหวานนะคะ เพิ่มสีสันค่ะ หมั่นช้อนฟองออกด้วยนะคะ ขณะที่เราต้ม แล้วก็ซอสฝาเขียวค่ะ ใครมีซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวด้วยจะเพิ่มรสชาติความอร่อยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายนะคะทุกคน เพิ่มความกลมกล่อมของน้ำซุปค่ะ แล้วก็เห็ดหอมนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ หลังจากที่ใส่เห็ดหอมแล้วนะคะทุกคน ปล่อยให้เดือดนะคะ ปิดฝาไว้แล้วก็ปล่อยให้เดือดแรงๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ชิมรสชาติค่ะ หมั่นช้อนฟองออกด้วยนะคะ รสชาติถูกใจแล้วเราก็เบาแก๊สลงสุดแบบนี้เลยนะคะ ปิดฝาไว้ค่ะ ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณชั่วโมงนะคะ ทุกคน แล้วก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ หลังจากที่ปิดแก๊สแล้วนะคะ ให้ปิดฝาหม้อให้สนิทอบไว้ต่อค่ะ ทำให้ขาหมูของเรานะคะละอุแล้วก็นุ่มละมุนอร่อยมากค่ะ เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ